เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสุพรรณภูมิ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ศูนย์สุพรรณบุรี เขต 1 เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนักธุรกิจไทย ที่กระแสตอบรับดีมากๆ กับงานรางวัลร่วมทุนในโครงการ SME and Startup Thailand 2024 ซีซั่น 1 ที่เตรียมไปสู่การขยายผลในซีซั่น 2 ต่อไปในภูมิภาคอื่นๆ โดยโครงการนี้ก่อตั้งโดยนายนพพร อินสว่าง ประธานสมาพันธ์ SME ไทย จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน และคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างภาคเอกชน ภาคการศึกษา ภาครัฐ และภาคประชาสังคม ในการบ่มเพาะผู้ประกอบการ SME และสตาร์ทอัพ ให้สามารถยกระดับกิจการเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างแข็งแรง
ในส่วนของทาง Commonwealth Platform เองนะครับ เราเป็นแพลตฟอร์มที่มีการขยายตัวมากๆในตอนนี้นะครับ ทั้งในไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วย เราเป็นช่องทางของทั้งการจัดจำหน่ายนะครับ เป็นช่องทางการกระจายสินค้า เราเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมคนที่ต้องการที่จะเป็นนักขายหรือสร้างรายได้ แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถที่จะได้ทั้งในส่วนของตลาดผู้บริโภค แล้วก็ได้ในส่วนของคนที่ช่วยขายของไปในตัวเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี member ที่เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยนะครับประมาณ 20,000 account เราตั้งเป้าว่าสิ้นปีเราจะไปที่ 100,000 แล้วก็ปีหน้าที่ 300,000 แล้วก็ปี 2026 ที่ 1 ล้าน account ซึ่งมันทำให้เราสามารถรวบรวมกำลังซื้อจำนวนมากๆได้ แล้วตอนนี้เราเชื่อมโยงไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ Cambodia ที่ลาว แล้วก็ที่มาเลเซียด้วยนะครับ แล้วก็อนาคตเราก็ขยายไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะช่วยแก้ pain point สำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME ก็คืออย่างแรกคืองบการตลาดของคุณเนี่ยจากทีแรกคุณต้อง invest เราไม่รู้ว่ามันจะตอบรับกลับมาเท่าไหร่ เราทำให้ทุกอย่างเป็น variable cost แต่ตอนแรก แปลว่าคุณจ่ายเท่าตามที่คุณขายได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสจะเข้าถึงลูกค้าที่คุณเป็นสินค้าที่ยังใหม่ แต่ว่าเราสามารถที่จะนำเสนอแล้วไปถึงลูกค้าโดยตรงได้ครับ